สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Miss Grand Pageant Insider รู้ลึกรู้จริงเรื่อง Miss Grand ครับ โอ้โห นะครับ วันนี้ก็ถือว่ามีความเคลื่อนไหวมากมายนะครับ มาเล่าสู่กันฟังแน่นอนนะครับ กับที่นี่ครับ Miss Grand Pageant Insider กับพี่ลนาคนเดิมนั่นเองครับ เพราะว่าตอนนี้สาวๆ Miss Grand International สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้เดินทางนะครับเข้ามาถึงประเทศไทยหลายคนแล้วนะครับ และอีกหลายๆ คนก็อยู่ในระหว่างการเดินทางมานะครับ It's on their way to Phuket, Thailand. I'm so excited. And today I will update about contestant of Miss Grand International twenty twenty-one. Are you ready? Okay, let's go. First of all, I must say congratulations to Miss Grand Organization about four million follower already. Yay! Well, congratulations นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับ สี่ ล้านคนนะครับที่ติดตามบนเพจ Miss Grand International นะฮะโหยินดีมากๆเลยนะฮะก็เป็นอันดับที่ สอง นะครับของโลกนะตอนนี้นะครับสำหรับการประกวดที่อยู่ในระดับ Grand Slam ครับ แล้ววันนี้นะครับพี่ลนาก็นะครับจะมาอัปเดตละกันเนาะสำหรับนะครับวันนี้นะครับหลายๆคนก็คงมองเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับว่า มีการไลฟ์สดนะครับที่สนามบินนะฮะโดยพิธีกรคนนี้เลยนะฮะน้องแชมป์สกุลลิมประพานนท์นะฮะพิธีกรภาคสนามของ Miss Grand International ในปีนี้นะครับ ซึ่งนะครับใน ตอนบ่ายนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมี สาวงามนะครับจากประเทศนะครับแล้วก็ Miss Grand ศรีลังกานะฮะก็ได้มาทักทายนะครับได้มาพูดคุยนะฮะก็เซตนี้มาแบบน่ารักใสๆแบ๊วๆนะฮะก็น่ารักดีเนาะนะครับสำหรับ สอง คนนี้นะครับก็มาแนะนำตัวมาพูดคุยนิดๆหน่อยๆนะครับแบบว่าทักทายแฟนๆพอหอมปากหอมคออะไรแบบนี้นะฮะ เรามาดูคู่ที่ สอง กันต่อเลยนะครับผมสำหรับคู่นี้นะฮะ Miss Grand Ecuador นะครับและ Miss Grand ปากีสถานนะครับซึ่งนะครับ Miss Grand Ecuador เนี่ยมีรูปร่างที่สูงนะฮะชัดเจนนะฮะแล้วก็แบบว่ามีความสดใสร่าเริง enjoy ตลอดเวลาเลยนะฮะก็น้องแชมป์นะฮะได้ให้ ทั้งสองคนทั้งปากีสถานแล้วก็เอกวาดอร์เนี่ยเดินโชว์นะฮะแบบว่าโชว์ไปเลยตรงนั้นเลยแนะนำตัวไปเลยเสียงสูงตรงสนามบินไปเลยนะฮะเออเลิศนะฮะก็ใจจอยนะฮะกับ สอง คนนี้นะฮะหลายๆคนก็แอบเชียร์อยู่นะฮะเขาบอกว่าเออมีความเลิศนะเอกวาดอร์นี่ดูแบบว่ามีความราศีคนเข้ารอบอะไรอย่างนี้นะฮะแต่บางคนก็แอบบ่นว่าเออจริงๆแล้วตั้งความคาดหวังกับปากีสถานนะฮะแบบว่าเยอะกว่านี้แต่ว่าออกมาแล้วหรือว่าน้องอาจจะยัง คิดในแง่ดีเนาะอาจจะยังพักผ่อนน้อยเดี๋ยวเรารอเขาคืนฟอร์มแป๊บหนึ่งรอเขา make up หน่อยละกันให้โอกาสเขาหน่อยนะฮะและนะฮะปิดท้ายนะครับสำหรับคู่ที่สามนะครับนั่นก็คือ Miss Grand India มานิกานะฮะแล้วก็ Miss Grand Panama เคทีนะฮะซึ่งสองคนนี้นะครับก็มาถึงแล้วแล้วก็วันนี้นะฮะทางกองก็ให้มาไลฟ์นะครับคุยกับแฟนๆเนาะโอ้โหมานิกาจากอินเดียเนี่ยดูมีเสน่ห์นะฮะดูมีแบบว่าออร่านะฮะดูแบบ เออแบบว่าดูแพงดูหรูนะเออมานิกานะฮะแล้วก็เธอบอกว่าเธอก็แบบว่ามาหลายวันแล้วชอบภูเก็ตมากเลยนะฮะรวมไปถึงอาหารที่เธอได้ลิ้มลองนะฮะนั่นก็คือต้มยำกุ้งนั่นเองนะฮะก็เป็นอะไรที่เธอประทับใจมากชอบที่นี่ด้วยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เดินทางมายังประเทศไทยนะฮะและที่สำคัญนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือ Miss Grand Panama นะฮะก็หลายๆคนก็เป็นห่วงนะฮะเรื่องของการเดินทางที่ว่าเครื่องตกเครื่องแล้วต้องซื้อตั๋วใหม่นู่นนั่นนี่เธอบอกว่าเป็นการเดินทางที่ยาวมากแต่เธอรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าที่จะได้มาสัมผัสกับประสบการณ์อันใหม่ประสบการณ์ที่อยากจะแบบว่ามาพบเจอ Queen Sister นะฮะรวมไปถึง อองค์กร Miss Grand International นะฮะข้อดีของเธอในวันนี้เห็นไหมตอนที่เธอเดินเนี่ยเธอมีรูปร่างที่สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะฮะแล้วก็มีความแบบหุ่นเอวบางร่างน้อยเลยทีเดียวนะฮะมานิกาก็ไม่แพ้กันนะฮะแนะนำตัวเสียงสูงไปเลยนะฮะโอ้โหนะฮะมันช่างแบบ สนุกแล้วว่าเนาะมันแบบว่าอยากเห็นวันจริงๆแล้วนะฮะสำหรับนะครับก็จะปิดท้ายวันนี้นะฮะด้วย สาวๆที่นะครับมีภาพการเดินทางนะฮะไม่ว่าจะเป็น Miss Grand ฝรั่งเศสนะฮะ Miss Grand Haiti นะฮะ Miss Grand Cuba Miss Grand Venezuela Miss Grand Dominican Republic Miss Grand Curacao Miss Grand Bolivia Miss Grand Argentina Miss Grand South Africa Miss Grand España Miss Grand Korea Miss Grand Bangladesh Miss Grand Nepal Miss Grand Netherlands Miss Grand Brazil and Miss Grand Peru นะฮะก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม follow ได้นะฮะทั้งเพจหลักของกอง ไอ จี หลักของกองแล้วก็ เพจของพี่ลนาด้วยนะครับรวมไปถึงช่องนี้ด้วย Miss Grand Pageant Insider. Thank you for your supporting and don't forget to subscribe. Thank you the fans of Miss Grand International in many countries that you um, say hello and greeting me. Thank you. โอเคนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะอย่าลืม subscribe นะฮะอย่าลืมกดติดตามนะครับรวมไปถึงนะครับ คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะฮะแล้วมาพบกันใหม่นะครับกับที่นี่ Miss Grand Pageant Insider Miss Grand International. We are the one and only and today I will say goodbye and see you again next clip. สวัสดีครับ